ห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารโทรคมนาคมแบบสายอากาศเป็นระบบสายใต้ดิน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร รองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน ทั้งนี้การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างเพื่อเปลี่ยนระบบการจ่ายกระแสไฟฟ้ากรุงเทพมหานครเป็นผู้ให้บริการสนับสนุนการบริหารจัดการปัญหาต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนในระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสนับสนุนด้านบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาการจราจร ส่วนสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.กำหนดนโยบายให้ผู้ประกอบการดำเนินการนำสายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดิน ในขณะที่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินการก่อสร้างเพื่อรองรับการนำสายสื่อสารทั้งหมดลงใต้ดิน นอกจากนี้กฟน.ยังได้ลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและหน่วยงานที่จะได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างในครั้งนี้ด้วยตนเองโดยมีโครงการนำร่องบนถนนราชวิถีจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงแยกตึกชัยเป็นระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
คือในลักษณะของการดำเนินการนี้เราคาดหวังว่าเราจะดำเนินการไปพร้อมๆกันโดยแบ่งเป็น area เป็นพื้นที่นะครับอาจจะเป็น สี่หรือ ห้า พื้นที่ ซึ่งจะประกอบด้วยถนนแต่ละสายและในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการดำเนินการวางแผนให้ทำงานร่วมกัน โดยที่ไม่มีผลกระทบซึ่งกันและกัน นั่นก็คือโครงการที่เรากำลังดำเนินการครับ
โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นระบบสายไฟฟ้าใต้ดินของกฟน.ในระยะที่หนึ่งนี้ มีระยะทางรวมการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร วงเงินลงทุน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โดยมีระยะโครงการยาว สิบ ปี เพื่อให้การบูรณาการพัฒนาสาธารณูปโภคในครั้งนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน Smartbiz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน